กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Natural Disaster กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะนี่ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ add-on ก็คือเป็นพวกแบบเนี่ยเขาจะบอกว่าลูกเห็บอะไรอย่างเงี้ย คือ มันจะเกิดขึ้นนาน2นาทีแล้วก็ทำให้ผู้เล่นเดินช้าลง ให้หาที่แอบหรืออะไรประมาณนี้คือเขาจะมีรายละเอียดบอกอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยมันสุ่มเกิดนะ โอเคแต่ รอบนี้ดีหน่อย คือคนที่เป็นสายรีวิวอย่างผมน่ะ สามารถเอาสภาพอากาศออกมาให้ดูได้เลยฮะ ซึ่ง add-on บางตัวมันทำไม่ได้ต้องรอเวลา โอเคเดี๋ยวเรามาลองอันแรกกันลูกเห็บ นี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวปิด game mode แป๊บ โอ้ลูกเห็บตกใส่หัว โอเคเราควรหาที่มีที่กำบังแอบนะฮะ ไม่งั้นลูกเห็บจะตกใส่หัว ได้นะฮะเนี่ยเห็นไหม อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ คือถ้ารู้สึกว่าเกมมันง่ายเกินไปแอดออนตัวนี้มันก็ตามนั้นแหละ <laughs> โอเคอะโอ้โหแล้วอยู่2นาทีเราก็ต้องหาที่แอบอย่างเงี้ย2นาทีเหรอ โอ้ยาวๆเลยฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมพาบินดูหน่อยแล้วกัน ระหว่างที่เกิดลูกเห็บ แล้วหน้าจอเรามันสั่นเป็นระยะด้วยนะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็โดนลูกเห็บเหมือนกันหมดเลย โอ้โหค่อนข้างอันตรายนะ อันตรายใช้ได้เลยฮะ แล้วมันก็จะเป็นหมอกแบบโอ้ยหมอกอย่างนี้เลยอะ ดูยากมาก แล้วก็ต้องรอจนครบ2นาทีมันถึงจะหยุดของมันเองนะโอเคเหมือนจะหยุดแล้วนะ ใช่อากาศปลอดโปร่งแล้ว ก็2นาทีฮะ หาที่แอบไป <laughs> และก็ต่อไปเป็นพายุทะเลทรายนะครับผมเขาบอกว่าพายุทะเลทรายอ่ะทำให้เรามองเห็นได้ยากขึ้นนะแล้วก็จะลดเลือดเราทุก 1.5 วินาที ลดรัวๆเลยก็คือให้เราหาที่กำบังเนี่ยฮะ shelter แล้วก็เหมือนจะเกิดขึ้นนาน2นาทีเหมือนกันโอเค ไปเราไปดูกันเอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นติด slow แล้วถ้าเราขุดลงพื้นล่ะ โอ้ขุดลงพื้นก็ไม่ได้ช่วยเลย โอ้ my god เจ็บมาก อ๋อเจ็บโดนพายุทะเลทรายกระดัดนะฮะ เราก็ต้องหาแบบเนี่ยเหมือนที่กำแพงอะไรอย่างเงี้ยกันเดี๋ยวผมขอเปิด game mode สักนิดหนึ่งเดี๋ยวลองขุดมาแบบนี้ แล้วก็ปิด game mode อ่ะถ้าหลบอย่างนี้ได้นะหลบอย่างนี้คือไม่โดน damage แล้วฮะ แต่ถ้าออกไปอย่างนี้เอ้ยหายไปแล้ว เอ๊ะ คือพายุทะเลทรายมันแค่เคลื่อนผ่านไปเหรอ ผมคิดว่ามันจะอยู่นานกว่านี้ซะอีกฮะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อันนี้เปิด game mode อยู่ด้วย โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยฮะ นี่ฮะ พายุทะเลทราย กว้างมาก โอ้โห เฮ้ย แต่มันก็หายไปแป๊บเดียวเองอะคือแป๊บเดียวมันก็กลับมาเป็นสถานะแบบปกติแล้วฮะ สภาวะปกติ นี่ฮะ โอเค ก็คือ โอ้โห แต่ถึงจะบอกว่ามันแค่แบบดูมันดูไม่ใหญ่ใช่ไหมฮะ แต่ไอระหว่างตอนที่เราจะหนีน่ะ มันติดสโลไง เราก็ต้องแบบมุดดินหรือไม่ก็แบบ ถ้าวิ่งออกไปได้มันก็วิ่งออกไปยากอยู่ดีอ่ะ มันติดสโลอ่ะ เดี๋ยวผมใช้ดูซ้ำอีกรอบนึงนะ เนี่ยก็คือแบบเดินแทบไม่ไปเลย นี่ฮะอ๋อ สโลแบบสโลเลยอ่ะนี่ฮะ เดินไม่ไปเลยฮะ เนี่ย โอกาสรอดก็ยากพอสมควรเลย แต่มันหายไปไวเกินไปหรือเปล่า ตอนแรกผมคิดมันจะอยู่นานกว่านี้ซะอีกฮะ และก็ต่อไปจะเป็น Tornado ฮะ ก็ให้หาที่กำบังเหมือนเดิม อันนี้คือมันทำลายสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับผม โอเค ต้องระวัง โอ้ น่ากลัวอยู่นะ Tornado ไป เดี๋ยวลองไป test Tornado กันดู ตรงไหนดีอะตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้ โดนปั่น โดนปั่น มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ฮะ คือมันพัดทุกอย่างปลิวขึ้นไปหมดเลยฮะ อู้ เมื่อกี้นี้หมูก็โดนพัดใช่ไหมเฮ้ย เมื่อกี้นี่ผมใส่ไป2ลูกอะตึงจัด เห็นวัวไหมฮะ ก็คือปลิวขึ้นไปแล้วล่อง เดี๋ยวผมลองไปปล่อยในหมู่บ้านหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีหมู่บ้านเลยเหรอแถวเนี้ย นี่ฮะ หมู่บ้าน ปล่อยลงตรงนี้เลยแล้วกันนะ เราจะมาลองเทสดูกัน โอ้ย อุ้ย นี่ไงบล็อกกระจุยหมดเลย นี่ฮะบล็อกกระจุยหมดเลยฮะ โอ้ สร้างบ้านไว้ก็ไม่ปลอดภัยเหรอเนี่ย โอ้ย เฮ้ย โดนดูดโดนดูด โอ้ my god อันตรายเกิน โอ้โห ยังอันตรายเลยฮะ แล้วก็ต้องรอจนกว่ามันจะหายไป ทางเดียวที่จะรอดนะ เวลาเจอพายุขุดดินฮะ เพราะว่ามันไม่ทำลายพื้นดินเห็นไหมฮะ ไอ้พื้นที่เป็นดินเนี่ย ยังอยู่ปกตินะ แต่ถ้าเป็นบล็อกมงบล็อกไม้เนี่ย ที่เราสร้างบ้านอะปลิวว่อนเลยฮะ โอเค แต่บล็อกหินได้นะ เห็นไหมบล็อกหินกันอยู่ฮะ อย่าใช้บล็อกไม้ โอ้โห ตึงจัด ดูหมูดิลอยอยู่บนนั้นน่ะ ชาวบ้านก็ลอยอยู่บนนั้นน่ะ โอ้ตายเลยชาวบ้าน น่ากลัวเกิน โอ้โหยังตึงเลยฮะ และก็ต่อไปเป็นไฟป่านะครับผม ไฟป่าก็ตามตัวเลยก็คือมันจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โอ้เป็นเวลา5 นาทีเลยเหรอ โอ้นานแท้ ห้ามอยู่ในบ้านไม้ก็ตามสภาพนะฮะเพราะถ้าอยู่ในบ้านไม้ก็ บ้านไหม้ฮะไปเดี๋ยวเราลองดู โอ้ไฟป่ามันมาอย่างนี้โอ้ยกว้างกว้างมากอุ้ยแหลกเลยอะ แหลกเลยฮะคือกระตุกหนักมากมือถือไม่รอดแน่ฮะเจอไฟป่า โอ้ กระตุกสุดยอดไปเลย คือเขาแนะนำว่าถ้าเจอไฟป่าเนี่ยให้วิ่งหนีฮะโอ้ยแหลกเกิน แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอลองปิดเกมโหมด โอ้ โอ้อยู่ๆมันก็เผาเรา โอ้ วิ่งลงน้ำก็ได้นะผมคิดว่าน่าจะรอดอยู่ แต่แหลกแหลกมากแหลกแบบสุดๆไปเลยฮะ ออกนอกป่ารอดนี่ฮะเห็นไหม คือมันไม่ลามออกมานอกป่าแล้วอุ้ยแต่พื้นที่มัน โดนแบบกว้างมาก ดูขนาดดิ ใหญ่เกิน <laughs> อย่างกว้างเลยฮะ หายทั้งป่า และอยู่5 นาทีอ่ะอยู่แบบยาวๆเลยนะ โอ้โหตึงเกินอันเนี้ย ตึงกว่า Tornado อีก Tornado มันยังแคบๆนะแต่อันนี้คือแบบ ไม่เหลืออะไรเลย โอ้ดูป่าดิ หายเฮี้ยนเลย และก็ต่อไปจะเป็นอุกกาบาตนะฮะอุกกาบาตจะสร้างความเสียหายให้พื้นที่ด้วยนะแล้วก็มีไฟเผาด้วยคือถ้าเราอยู่เราก็มีโอกาสโดนเผาด้วยนะครับ ค่อนข้างอันตรายเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ปล่อยลงตรงนี้แล้วกัน อู้ โอ้ย ดูบล็อกดินกระจายเลย แล้วข้างล่างเป็นลาวา อ้าวไม่ใช่ โอ้ยรุนแรงเวอร์ แต่มันมาแค่ลูกเดียวเองนะแต่บล็อกหินก็คือแบบกระจายไปทั่วเลยเฮ้ยฝนตก <laughs> นี่เห็นไหมฮะบล็อกหินมันกระจายไปทั่วเลยอะเดี๋ยวลองปล่อยลงตรงนี้ อีกสักทีหนึ่ง โอ้โห บล็อกหินกระจายฮะ โอ้ถ้ามือถือจะรอดไหมเนี่ย อันนี้ผมคิดว่ามือถือไม่น่าจะรอดนะ เจออุกกาบาตเนี่ย และก็ต่อไปเป็นฝนดาวตกนะครับผมฝนดาวตกคล้ายๆกับ อุกกาบาตเมื่อกี้นี่เลยแต่แตกต่างกันตรงไอ้นี่มันตกมาเยอะอะแล้วมันพุ่งติดตามตัวเราด้วยโอเคเดี๋ยวเราลองไปเทสดูกัน เอ๊ะ อ๋อ มันบอกว่าฝนดาวตกจะเกิดใกล้ๆกับตัวเราอะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเกิด มันเกิดใกล้ๆเหรอ อ๋อ นี่ จะว่ายังไงดีอะ แค่นี้เหรอ ผมรู้สึกว่าอุกกาบาตเมื่อกี้นี้รุนแรงกว่าเยอะเลยนะ อันนี้มันดูเบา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 เลยอะ เนี่ย มันกว้างฮะ แต่มันเบา แล้วก็มีแจ้งเตือนปิดมาด้วยนะว่าหมดแล้ว ก็คือไออุกกาบาตที่ตกเมื่อกี้เนี่ยหมดแล้วฮะ โอ้ แต่ มันไม่รุนแรงเท่าอันก่อนเลย เนี่ย อันก่อนคือแบบบึ้มบั้มสะใจมาก นี่ฮะ <laughs> อันก่อนคือบึ้มบั้มสะใจมากเนี่ย <laughs> โอ้โห หายเกลี้ยงฮะ บึ้มบั้มสะใจสุดๆ และก็สภาพอากาศอันสุดท้ายแล้วนะครับผมคือพายุฤดูร้อนนั่นเอง ก็คือติดสโลว์แล้วก็ต้องหาที่กำบัง แล้วก็ทำลายสิ่งปลูกสร้างนะครับผม อีกแล้วฮะ <laughs> ทำลายสิ่งปลูกสร้าง โอเค เดี๋ยวไปเทสที่ไหนดีนะ ตรงนี้เลยละกัน ติดสโลว์ติดสโลว์นี่ฮะ เห็นไหมสิ่งปลูกสร้างกระจุยฮะ โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองปิดเอ้ย ซอมบี้เกิดเต็มเลย ว้า creeper อุ้ย มีฟ้าผ่าด้วย โอ้โห แล้วซอมบี้เกิด เกลื่อน เอาจริงๆนะผมว่า ไอ้พายุฤดูร้อนเนี่ย ไอ้สิ่งที่น่ากลัวเนี่ย คือม็อบฮะ มีทั้งม็อบ มีทั้งติด slow เนี่ย วิ่งแล้วกระตุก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 อยู่เนี่ย เอ้ย อาหารกินแล้วไม่ติด โหแหลกมาก เดี๋ยวลองไป test กับหมู่บ้านดีกว่า หาหมู่บ้านแป๊บ โอเค กลับมาที่หมู่บ้านเดิมฮะ เดี๋ยวลองปล่อย พายุเข้าไปดู อยากรู้ว่าหลังคาจะรอดไหม อุ้ย ดูต้นไม้ดิ หายหมด โอ้โหหลังคาไปฮะ หลังคาก็ไม่รอด โอ้โห น่ากลัวเกิน แอบแป๊บ ดูหลังคาฮะ ไปแล้ว หลังคาไปเรื่อยๆเลย โห น่ากลัวจัด แล้วมันกว้างมากอ่ะ โอ้โห ดูต้นไม้ดิ โอ้โห ต้นไม้กระจายฮะ โอ้โหแต่มองมุมนี้น่ากลัวจริงดูดิ เฮ้ยเกิดพายุเกิดพายุ เกิดพายุเกิดพายุ โอ้ my god เกิดพายุ เมื่อกี้นี่เหมือนเกิด Tornado อ่ะ โอ้โห ปลิวกระจายเลยจ้า โอ้โหดูสภาพ น่ากลัวมาก โอ้แล้วอยู่กี่นาทีเนี่ย น่าจะหลายนาทีอยู่นะ โอ้โหอันนี้น่ากลัวสุดแล้วฮะ แถมอยู่นานด้วย ถึงจะบอกว่ามันน่ากลัวสุดแต่มันมีอุกกาบาตไง เปี้ยงเดียวหายทั้งหมู่บ้านเลยอันนั้นอะ แต่อันนี้คือมันยังค่อยๆหายนะ โอ้โหโอ้ยเนี่ยเราเดินแล้วมันติดอะติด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 โอ้โหติดสโลแบบ ยากมากอะ นี่ขนาดบินยังติดสโลเลยฮะ อ๋อบินก็โดนนะสถานะเนี่ย แล้วกว่าจะวิ่งกลับไปหมู่บ้านได้ อุ้ยฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตา โอเคผมสำหรับ Add-on Natural Disaster ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมและก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอใหม่กาหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย